สวัสดีค่ะ ชื่อว่าปิกนะคะ ปิกเป็น Metaverse Architect at ที่ SCB 10X อะค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง The Golden Hours for Developers in the Metaverse ค่ะ โอเค อ่ะ วันนี้เนี่ย ไอที่เราจะมาพูดเรื่อง The Golden Hours of the Metaverse คือเราต้องรู้ก่อนว่า Metaverse จริง ๆ แล้วคืออะไร Metaverse เนี่ยมันถูกเริ่มมาจากแบบ มันเป็น evolution ของตัวเว็บ ของตัวอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ซึ่งอินเทอร์เน็ตเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 3 เฟส อันแรกเนี่ยคือเว็บ 1 เว็บ 1 เนี่ยเราพูดถึงเวลาเราเปิดเว็บไซต์ แล้วเราก็แค่อ่านเว็บไซต์อย่างเดียว โดยที่เราไม่สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์อะไรได้ ในส่วนเว็บ 2 เนี่ย อันเนี้ยเป็นในโลกของโซเชียลมีเดีย พอโซเชียลมีเดียเราสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ต่างๆนานาขึ้นมาได้ ในขณะเดียวกันเราก็เสพคอนเทนต์ของคนอื่นได้เหมือนกัน อ่ะและในส่วนของเว็บ 3 สิ่งที่เป็น key หลัก key สำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ย มันทำให้เราอะสามารถที่จะ อ่านเขียน แล้วเราสามารถที่จะ own คอนเทนต์เหล่านั้นได้ ซึ่งในมุมของ Metaverse เนี่ย เราจะดูกันที่แพลตฟอร์ม 2 อย่าง อย่างแรกเนี่ยคือ The Sandbox แล้ว2ดูที่ Decentraland เป็นหลัก ๆ นะคะ อ่ะ มาคุยกันว่า Metaverse คืออะไร เราคงได้ยินแบบ definition ของ Metaverse อะว่าแบบ เฮ้ย มันคือเป็น virtual space นะ เออเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะ interact กับคนได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันอะเราสามารถที่จะมีแบบ ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มัน beyond just แบบ physical world เราสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์แล้วก็ในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะแบบทำเงินจาก asset ต่างๆ ของเราได้ และในส่วนสุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะมีตัวตนบนนั้นได้ แต่ว่าจริงๆ แล้วอะ key หลักของ Metaverse อะมีอยู่ 3 อย่างค่ะ คือ 1. Immersive experience หมายความว่าไง หมายความว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมีตัวตนของเราอะอยู่ ลงไปในนั้นได้ 2. คือในเรื่องของ social interaction social interaction นอกจากที่เราจะมีตัวตนแล้ว เรายังสามารถที่จะ communicate กับเพื่อนของเราได้ด้วยค่ะ และ 3. ความเป็นเจ้าของ อ่ะในโลกโลกนี้อะค่ะ ในบ้านของเราอะเราเป็นเจ้าของอะไรบ้าง เราเป็นเจ้าของเก้าอี้ โต๊ะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ นานา ผ้าห่มของเรา ในโลกของ Metaverse ก็เหมือนกัน ถ้าเราจะมีสัตว์เลี้ยงในนั้น เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของมันได้ เราจะมีบ้านในนั้น เราก็ต้องสามารถที่จะเป็นเจ้าของของมันได้ ซึ่ง Metaverse เนี่ยพอเราคุยกันเรื่อง Metaverse อะ Metaverse ถูกแบ่งออกเป็น 2 อย่างค่ะ อย่างแรกเนี่ยคือเป็น centralized Metaverse หรือ Metaverse ที่เรา แบบ closed Metaverse อะค่ะ กับอีกอันหนึ่งเนี่ยคือเป็น Web3 based Metaverse ที่ใช้แบบ blockchain technology เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่ง Metaverse เนี่ย สองอย่างเนี้ยความต่างของมันอะมันอยู่ที่ 4 หัวข้อหลักๆหนึ่งของคือเรื่องของ ownership centralized metaverse เนี่ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของคอนเทนต์แต่ว่าแพลตฟอร์มเป็นเจ้าของคอนเทนต์อย่างเช่น Roblox หรือว่า Facebook เนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าไม่ใช่ Facebook สิ ต้องเป็น Meta Horizon World ถ้าเราจะสร้างของ บนแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเราต้องเสียค่าแบบ ownership เอ้ยค่าแบบคล้ายๆเป็นค่า GP ให้กับเขาค่อนข้างเยอะ อ่ะ แต่ในฝั่งของ close เอ้ยของ Open Metaverse เนี่ยเราจะมี true ownership เช่น The Sandbox เราซื้อ land เราจ่ายเงินไปก่อนซื้อ land ทุกอย่างที่เราสร้างเรา create บนนั้นใครเข้ามาบนพื้นที่เราแล้วสามารถทำเงินให้กับเราได้เนี่ยทั้งหมดนั้นนะจะเป็นของเราเลยค่ะ อ่ะ สองคือในเรื่องของ security security เนี่ยพอทุกอย่างมันถูกสร้างอยู่บน database ของบริษัทใดบริษัทหนึ่งอะมันแน่นอนการถูกโจมตีการที่จะโดนแฮกอะมันถูกทำได้ง่ายกว่าเยอะมาก แต่บน blockchain based metaverse อะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เฮ้ยมัน secure กว่านะ มันมี transparency และsecurity อย่างเงี้ยทั้งหลายอะมันถูกคุมโดยหลาย ๆ validators ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง 3. ในเรื่องของ revenue sharing อย่างที่เราบอกอะค่ะ พอเราเป็นเจ้าของแล้วอะ revenue ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแชร์ให้กับใคร อ่ะอันนี้ในฝั่งของ blockchain based metaverse นะคะ แต่ในฝั่งของ decentralized ก็อย่างที่บอกว่าอ่ะทุกอย่างที่เราขายของไปเนี่ยมันมาพร้อมกับ fee ที่ค่อนข้างเยอะที่เราต้องจ่ายให้กับตัวแพลตฟอร์มเอง อ่ะอย่างสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของ cross operation อันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าในฝั่งของตัว centralized metaverse อะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่เราจะสื่อสารกันระหว่างตัว Horizon World กับตัวRoblox มันเกิดขึ้นได้แบบยากมากเลย เพราะว่า เฮ้ย Horizon World อาจจะเขียนด้วยภาษาหนึ่ง Roblox อาจจะเขียนด้วยภาษาหนึ่ง Infrastructure ก็ใช้คนละ infrastructure มันไม่สามารถที่จะ communicate กันได้ อ่ะแต่ในส่วนของ blockchain based metaverse เนี่ย โอกาสที่มันสามารถทำได้อะมันมีแบบเยอะมาก ถ้าเรา build asset อะไรบางอย่าง เราต้องการที่จะ transfer อะ theoretically มันสามารถทำได้ transfer จากแพลตฟอร์มหนึ่งไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้เลย โดยที่ของสองอย่างเนี้ยยังเป็นของชิ้นเดียวกัน ไม่ใช่ copy แบบตัว attribute ของอันหนึ่งและมา paste ในอีกที่หนึ่ง ค่ะ อ่ะ ซึ่งทำไม Metaverse ถึงน่าสนใจ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่ะ Metaverse Platform เนี่ยมันก็มีอยู่แบบ อยู่นิดนึงละกัน ถ้าเทียบกับตัวแบรนด์ทั้งหลายที่เขาสนใจเข้ามา ในวงการ tech เราเห็นว่าแบบ Microsoft Meta แม้กระทั่ง Samsung เนี่ยเข้ามามีบทบาทในเรื่องของตัว Metaverse ในฝั่งของ Auto เนี่ยก็จะมีอย่างพวกแบบ BM Media Entertainment เนี่ยอันเนี้ยมองว่าเป็นอันที่ใหญ่ที่สุด แล้วน่าจะช่วย drive ให้ Metaverse อะสามารถ เกิด mass adoption ได้ อย่างแบบอ่ะ Disney ใช่ไหมมี Snoop Dogg มี Warner Music Group ที่เข้ามา อ่ะแม้กระทั่งใน Food Industry อ่ะหรือ Bank Service อย่างเงี้ยก็คือเข้ามาอยู่ในโลกของ Metaverse เหมือนกัน ค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีคำถามคำถามหนึ่งขึ้นมาว่า เอ๊ะ แต่ว่าตอนนี้คนไม่ค่อยพูดถึงเรื่อง Metaverse เลย เกิดอะไรขึ้นนะ สิ่งที่เกิดขึ้นปีที่แล้วในโลกของ Web3 เนี่ย อ่ะ เราเห็นว่า funding อ่ะมัน drop ลงไปแบบชัดเจนมาก ใน average deal size อ่ะมันลดลงไปถึง 24%หรือว่าในเรื่องของ funding อ่ะที่มันแบบ decline อย่างชัดเจนแบบลบ 64%ระหว่าง Q on Q มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มี 2 เหตุการณ์หลักค่ะที่เกิดขึ้นเป็น responsibility ใหญ่ ๆ เลยที่ทำให้ คาดว่า personal investment ของหลาย ๆ คนที่อยู่บนโลกคริปโตก็ไม่น่าจะดีด้วย เหตุการณ์แรกสิ่งที่เกิดขึ้นคือ 1. Terra Crash Terra เนี่ยเป็น chain ใช่ไหมคะ ที่เขาออกเหรียญมา 2 ชนิด เหรียญแรกอะเรียกว่า UST และเหรียญที่2อะเรียกว่า Luna สองเหรียญเนี้ยมันจะทำงานด้วยกัน แล้วก็จะต้องมี balance แล้ววันหนึ่งเนี่ย that balance is off มันก็เลยทำให้ตลาดปั่นป่วนไปหมดจนสุดท้ายแล้วอะ Luna แบบแทบจะไม่เหลือค่า UST ก็ไม่ได้ถูก peg ไปที่ 1 ดอลลาร์แล้ว และในอีกเหตุการณ์หนึ่งอะค่ะ ในตอนเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว FTX แตกเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องของ ยัง ongoing investigation ละกันว่าตอนนี้เฮ้ยสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับทาง FTX กันแน่ ค่ะ แต่อยากจะบอกว่า เฮ้ย เมื่อปีที่แล้วอะมันเราคุยแบบพูดมัน ทุกคนพูดแต่ Metaverse อะไปทุกที่โฆษณาทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งพวกคอร์สทั้งหลายอะ มีแต่คนเปิดคอร์ส Metaverse ออกมา แล้วก็มีแต่คนสร้าง Metaverse Platform ออกมา ขาย land ไปก่อน จะอะไรยังไงก็ตาม เป็นเรื่องของอนาคตอ่ะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราดูตาม hype cycle ของ emerging tech ในปี 2022 Metaverse อ่ะมันเพิ่งเริ่มแบบ trigger แบบ that innovation เองอะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ย Metaverse ตายแล้วอะ ไม่ใช่แน่นอน และที่แน่ ๆ เนี่ย ยักษ์ใหญ่ 3 อย่าง Microsoft Qualcomm แล้วก็ Meta ไม่ได้เห็นด้วยแน่นอน เพราะว่า 3 คนเนี่ย3ยักษ์ใหญ่ในวงการ tech อะเขากำลัง โฟกัส develop Metaverse ข้อดีของการที่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ใน hype market แล้วมันเป็น bear market มันเป็นช่วงเวลาที่ developer ทั้งหลาย builder ทั้งหลายสามารถที่จะคิดหา venture business แล้วก็รวมถึง product ใหม่ๆ ที่ sustainable มากขึ้น มี good foundation ในส่วนของ Meta เนี่ย สิ่งที่เขาทำอ่ะเขาโฟกัสไปที่อยู่ 2 อย่างหลักอะค่ะ ตอนนี้น่าจะเหลือแค่อย่างเดียวเป็นหลักๆ แล้ว อ่ะหนึ่งคือเกม 2 คือเรื่องของ Digital Twin เรื่องของ Digital Twin อะ Microsoft เมื่อไม่นานมานี้เพิ่ง pause ไป แต่ว่าในส่วนของเกมเนี่ยเขาอะสนใจไปที่ 2 ประเด็น ประเด็นแรกอะคือในเรื่องของเกม experience ประเด็นที่2อะคือในเรื่องของ gaming infrastructure ส่วน Qualcomm เนี่ย อ่ะ Qualcomm เป็นบริษัทที่ 2 ซึ่งสิ่งที่เขาถนัดอ่ะเขาถนัดพวกตัวฮาร์ดแวร์ ตัวชิปทั้งหลาย เขาอ่ะก็เลยโฟกัสไปที่การสร้าง การ develop ชิป สำหรับ AR VR การทำตัวแบบdeveloping platform สำหรับ extended reality developers แล้วก็ในด่านสุดท้ายเนี่ย ในอันสุดท้ายที่เขาโฟกัสอะก็คือในเรื่องของ 5G ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยอะถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตที่ดี เราก็จะ Metaverse ก็จะไม่เกิดขึ้นอะและในส่วนของ Meta เนี่ย สิ่งที่เขาโฟกัส gaming เหมือนกัน acquire ตัว Game Studio ค่อนข้างเยอะ แล้ว 2 เป็นเรื่องของ Ad and Marketing และ 3 เป็นเรื่องของ Hardware อย่างที่เราเห็นน่ะ ตัว Oculus อะค่ะที่เป็นแว่น VR เนี่ย ก็ถูก Meta acquire ไปเหมือนกันนะคะ ซึ่ง เทรนด์ที่เราเห็นว่า เฮ้ย ตัว Giant Tech Company ทั้งหลายอะเขาอะพยายามจะออกนอกกรอบของตัวเอง เขามองเห็นถึง potential ว่า เฮ้ย Metaverse เนี่ยแหละ น่าจะเป็นตัวที่จะเป็นอีกทางหนึ่งในการสร้างรายได้ใหม่ ๆ ให้กับเขา แต่ในขณะเดียวกันน่ะ เฮ้ย ทั้ง3เนี่ยสามบริษัทนี้เนี่ย ก็ยัง stick อยู่กับอะไรที่ตัวเองอะเก่ง อย่าง Microsoft อะก่อนอันเนี้ยเขาแบบเขาก็ทำ Xbox มาอยู่แล้ว แล้วทำไมไม่พัฒนาต่อยอดไปจากแบบ competitive edge ของตัวเองอะ ส่วน Qualcomm เนี่ยก็เก่งในด้านของพวกฮาร์ดแวร์ ส่วน Meta เนี่ยเก่งในด้านไหน ด้านโซเชียลมีเดีย ด้าน Ads and Marketing ค่ะ อ่ะและในมุมของ SCB 10X เนี่ย หรือในมุมของเรา as a builder ละกัน ไม่บอกว่าใน as แบบ SCB 10X เราแบบ มองว่าเราจะเห็นอะไรที่จะเกิดขึ้นใน industry นี้บ้าง ค่ะ อย่างอ่ะ ก่อนที่เราอ่ะจะเข้าไปอยู่ ว่าแบบเฮ้ยเราจะเห็นอะไร เราอยากจะโชว์ให้ดูว่าแบบ closed metaverse อะกับ open metaverse อะ อันเนี้ย มันมีความต่างกันมากพอสมควร ซึ่งในตัว landscape เนี้ยทั้งหลายอะเราคาดหวังว่า พวกเนี้ยจะถูก อ๋ออ่ะขอโทษทีค่ะ <laughs> ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะถูกแบบ พัฒนาให้ได้เยอะขึ้นถูกไหมคะ ซึ่งเทคโนโลยีทั้งหลายเหล่านี้อ่ะมันอยู่แบบในแบบ seven layers ของตัว Metaverse ตั้งแต่แบบ experience ไปถึง infrastructure เราอยากที่จะเห็นแบบ advancement ของแบบ all the seven layers เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขาดแบบ experience ไปอย่างเงี้ย เฮ้ย คนก็ไม่เข้าไปนะ หรือว่าถ้า infrastructure ไม่ดี Metaverse อะก็ run ไม่ได้ ถูกไหมคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ คือเทคโนโลยีที่จะมีผล ต่อการพัฒนา Metaverse ไม่ว่าจะเป็น blockchain extended reality 5G หรือว่าตัวแบบ artificial intelligence รวมถึงตัว data ด้วย นี่ค่ะอ่ะในส่วน ขอโทษทีค่ะ กลับไม่ได้ โอเคอ่ะในส่วนของ blockchain technology เนี่ยอย่างที่บอกไปอะค่ะ blockchain technology อะมันทำให้เกิด the concept ของตัว Open Metaverse อันนี้ก็ตามที่อธิบายไปช่วงต้นเลยค่ะ และในส่วนของตัว extended reality เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ extended reality เนี่ยจะช่วย ทำให้ประสบการณ์ของคนน่ะที่เข้าไปอยู่ในโลกของ Metaverse อะเฮ้ยมันดีขึ้นเยอะมากเลย ซึ่งตอนนี้เรามองว่าไอตัว extended reality ที่เราพูดถึงอะมันคือตัว virtual reality กับตัว augmented reality virtual reality คืออะไร คือการที่แบบตัวเราอะเข้าไปอยู่ในโลก virtual ทั้งหมด แต่ว่า augmented reality เนี่ยให้คิดซะว่ามันมีอีก layer หนึ่งของแบบ experience อะ on top of แบบโลกแห่งความเป็นจริงอะค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราดูตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ย แล้วอยู่ดีเนี่ยมี avatar ขึ้นมา อันนั้นอะคือเทคโนโลยีของแบบฝั่งของ AR ค่ะ อีกอันหนึ่งที่เราคาดหวังว่าจะ merge เข้ามาอยู่ในโลกของ Metaverse อะคือตัว AI AI อะจะเข้ามาช่วยในการที่เราจะช่วยในการ develop พวกแบบ storytelling ทั้งหลาย 2 AI อะจะเป็น creative partner ที่ดีของ artist designer ทั้งหลาย 3 ในเรื่องของ interface optimization ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราอะทำให้ตัวแพลตฟอร์มอะสามารถที่จะรู้ได้ว่าเฮ้ยตาของคนอะกำลังมองไปที่ตรงไหนอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ ของการใช้เทคโนโลยีเข้าร่วมกัน เราคาดหวังว่าเฮ้ยเราจะได้เห็นการใช้เทคโนโลยีสองอย่างเข้าด้วยกันหนึ่งคืออันนี้เป็นแอปของ IKEA ค่ะ IKEA เนี่ยเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์อย่างที่เรารู้เนาะอยู่ที่เมกาบางนาอ่ะ IKEA ใช้ตัว extended reality อ่ะใช้ augmented reality เข้ามา เพื่อช่วยให้คนเนี่ยมีประสบการณ์ในการซื้อสินค้าของเขาอะที่ดียิ่งขึ้น คนสามารถที่จะ visualize ได้ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเรามีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้อยู่ในบ้านของเราอะจะเป็นยังไง แต่ในสิ่งที่อีเกียเพิ่งทำไป คืออีเกียเนี่ยใช้ตัวแบบ machine learning เข้ามาเพื่อช่วยsuggest ว่าเอ้ยเราจะเอาเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนออก แล้วชิ้นไหนมาแทน โดยที่แบบไม่ต้องเป็นแบบเราไม่ต้องนั่ง clear space อะเรามองว่าแบบการ cross over ของเทคโนโลยีทั้งสองอย่างเนี้ยจะเกิดขึ้นเยอะขึ้นค่ะ ในช่วงของการ build bear market เนาะอ่ะและอีกอันหนึ่งที่เรามองว่า Metaverse อะกับเทคโนโลยีของ Metaverse อะจะเข้ามีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก คือในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยลองคิดสภาพดูว่าถ้าเกิดว่าสมัยตอนที่เราเด็กๆอะค่ะ เราเรียนเรื่องbiology ชีววิทยา แล้วเรามีแว่นตาแว่นหนึ่งขนาดเท่านี้เลยก็ได้ สมมติว่าขนาดเท่านี้ แล้วเรามองเห็นว่า เฮ้ย มันมีตัวตับไตไส้พุง แล้วเรารู้ว่าเวลาเรากินอาหารเข้าไปอะอาหารเราผ่านอะไรบ้าง กล้ามเนื้อแต่ละมัดอะมันทำงานยังไง ถูกไหมหรือในวิชาแบบ astronomy ดาราศาสตร์อ่ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าอ่ะพระอาทิตย์หมุนด้วยความเร็วที่เร็วขึ้น มันสามารถที่จะ predict ได้ไหม แล้วเราสามารถที่จะแบบ visualize ภาพอะได้แบบดียิ่งขึ้น เราสามารถที่จะเข้าใจคอนเทนต์ต่างๆ คอนเซปต์ที่ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราเรียนชีวะ เราดูรูปผ่านแบบภาพตัดอะเราไม่เข้าใจว่าภาพตัดเป็นยังไงอะแต่อันเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นเป็นภาพสามมิติเลยว่าแบบเฮ้ยร่างกายเรากำลังทำงานยังไง หรือว่าดวงดาวแต่ละดวงอะหมุนยังไงกันแน่ค่ะ อ่ะและในอย่างสุดท้ายที่เราคาดการณ์ว่าแบบมันน่าจะเกิดขึ้นเนี่ยคือ เครื่องมือสำหรับ builders เครื่องมือสำหรับ builder ตอนนี้เนี่ยในฐานะที่เป็น builders เองอะ ยอมรับเลยว่าณตอนนี้มันยังไม่ได้ advance ขนาดนั้น แล้วก็ทางทีมกับทางปิกเองอะก็ struggle ประมาณนึงว่าแบบเอ้ยเครื่องมือมันเราเป็น early adopter เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจว่าเครื่องมือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็จะมีบั๊กตลอดเวลาด้วยอ่ะอย่างด้านซ้ายมือค่ะเป็น Vox Edit ที่ถูกผลิตโดยทาง The Sandbox Vox Edit เนี่ยในคอนเซปต์ของ The Sandbox อ่ะ เขาคือ anyone can create things แล้วก็เขาผลิตอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันแบบ friendly กับตัวamateur like amateur developers มากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันอะเรามองว่าเฮ้ย ในอีกหน่อยอะเครื่องมือต่างๆอะมันจะถูกทำให้ friendly กับทั้ง professional creators ที่เคยอยู่ในวงการออกแบบมาก่อน กับ amateur ที่เฮ้ยอยากจะสร้างอะไรสักอย่างนะ แล้วเขาสามารถที่จะ pick up มันได้ อ่ะแล้วในส่วนของขวามือเนี่ยเป็นตัวAR building tools อะค่ะของทาง Qualcomm ที่ Qualcomm develop มาชื่อว่า Snapdragon Spaces ประมาณนั้น ค่ะ โอ้อย่างสุดท้าย อันนี้สำคัญมากในเรื่องของ identity ค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ underdeveloped มากในโลกของ Metaverse อย่างที่เราบอกไปตอนต้นนะคะว่า Metaverse เนี่ยมันคือการที่เราอะเอาตัวตนของเราอะเข้าไปอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ เฮ้ยแล้ว identity ของเราอะคืออะไร identity ของเราบน Decentraland กับ identity ของเราบน The Sandbox เหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งณตอนนี้อะค่ะ มันมีหลาย ๆ product ออกมา อย่างเช่นอันแรกอะค่ะ ด้านซ้ายมือสุดเนี่ยคือ Ready Player Me Ready Player Me เนี่ยเป็นการที่เราอะสร้างตัว avatar แล้วสามารถที่จะถูกใช้ได้ในหลาย ๆ Metaverse อันที่สองเนี่ยคือ Bondee ค่ะ Bondee เนี่ยเป็นคล้าย ๆ กับ Social Media Platform slash แบบ Identity ซึ่งอันเนี้ยมันเราสามารถที่จะเข้าไปสร้างพื้นที่ของตัวเองบนนั้นได้ และในขณะเดียวกันน่ะเราสามารถใช้พื้นที่นั้นน่ะในการแบบ เล่นกับเพื่อน คุยกับเพื่อน แชทกับเพื่อนได้เหมือนกันนะคะ และอันสุดท้ายเนี่ยที่เรามองว่าเฮ้ยน่าจะเป็นตัว proof ได้ดีว่าตัวตนของเราอะคือใคร มันก็เลยมาจากไอเดียว่าเฮ้ยตัวตนของเราคือใคร คือสิ่งที่เรา experience ใช่ไหม อันเนี้ยคนก็เลยจะคิดถึงแบบ ถ้าเกิดว่าเรามีคล้ายๆกับ sticker books ที่บอกว่าเราอะไปที่ไหนมาบ้าง ก็น่าจะดีเหมือนกัน ก็เลยเป็นที่มาของตัว POAP หรือว่า Proof of Attendance Protocol ในโลกของ Web3 อะค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปงานหลาย ๆ งานเนี่ยเขาอะก็จะส่งลิงก์มาให้ ซึ่งลิงก์นี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราอะสามารถที่จะ mint NFT ขึ้นมาอันหนึ่งที่จะบอกว่า เฮ้ย เราไปงานนี้มาแล้วนะ ใช่ค่ะ อ่ะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย key success อะในการสร้างของ Metaverse อะคืออะไรกันแน่ Key success เนี่ย ในบทสรุปของเราเนี่ย มันจบอยู่ที่ 6 อย่าง อย่างแรกคือ experience experience ต้องดี ถ้า experience ไม่ดี คนก็จะไม่ใช้ 2. เทคโนโลยี เทคโนโลยีเนี่ย ถ้าหน่วงหน่วงถามว่ามันช่วย improve กับตัว experience ไหม ก็ไม่ อันที่ 3 ในเรื่องของ commercial infrastructure ถ้าเกิดว่าเราให้พูดแบบ frankly เลยละกัน เราอยู่ในโลกของทุนนิยม ถ้าเกิดว่าคนเข้าไปสร้างอะไรแล้วเขาไม่สามารถหาเงินได้อะสิ่งนั้นอะก็ไม่ได้ sustain ขนาดนั้น แล้วมันทำให้คนอะขาดแบบ incentive ขาดแบบแรงจูงใจในการสร้าง อันที่ 4 เรื่องของ privacy and identity เรื่องนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เดี๋ยวนี้คนเรา concern เราเริ่มไม่อยากเปิดเผยว่าตัวตนของเราอะคือใครจริง ๆ บนโลกโซเชียลมีเดียเพราะเราเห็นคน scam กันเยอะมาก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกันอ่ะอันที่ 5 คือเรื่องของการ workforce ของ workforce of the future ทำยังไงที่เราจะสร้าง talent ขึ้นมา เพื่อมาช่วยพัฒนา product ใหม่ๆ ในโลกของ Metaverse ให้ได้เยอะขึ้น และอันสุดท้ายทุกอย่างไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดว่า regulation ไม่อำนวย เรื่องของ tax เรื่องของแบบ social infrastructure หลาย ๆ ยังไม่พัฒนามากพอ ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะเช็ค 6 อย่างนี้ได้เนี่ย สุดท้ายแล้วอะ่ะมันก็จะเกิด mass adoption ทางเรามองว่าน่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งกว่าจะถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นทำไมคะ bear market เนี่ยแหละค่ะ เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการที่เราจะ build อะไรสักอย่าง พัฒนาอะไรสักอย่าง ขอบคุณมากค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณพระ